นี่นะครับเปิดไฟตัดหมอกต้องเปิดไฟหรี่ก่อนแล้วเราก็เปิดก้านในนะครับ ข้างล่างสว่างกว่าข้างบนอีก แล้วยืนนู้นน่ะแล้วมองสะท้อนลงไปครับมันจะเห็นชัดกว่าเห็นไหมไฟตัดหมอกแม่งสว่างกว่าไฟบนอีก เห็นไหมครับ จะบอกว่าฟิวส์มันเล็กจัดเลย5 แอมป์ครับ ตัวนี้5 แอมป์ไฟตัดหมอกหน้าเห็นป่ะ5 แอมป์
โอ้โหน้อยเกิน
ก็หลอดมันเล็กอ่ะหลอดเดิมมันแค่19 18 วัตต์17 วัตต์อ่ะมันใส่ไว้ตัดเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ล็อกรถนะ เห็นไหมล็อกรถแล้วไฟมันก็จะดับ ปลดล็อกครับ นะโอเคสวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ isuzu Stealth นะครับตัวก่อน 2020 นะ คันนี้นะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะแต่ลูกค้าบอกมาจากสมุทรปราการนะเจอคลิปผมป้ายยาทุกวันทุกวันจนต้องเอารถมาทำนะผมเลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปดูคลิปรถตัวเองเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้นะเดี๋ยวเราจะติดไฟส่องเท้านะครับกับ ไฟหน้า LED นะครับ V30 นะยังไม่ได้ test กลางคืนสักคันเลยเดี๋ยวจะหารถมา test แล้วหน่อย วิธีเปลี่ยนหลอดไฟนะครับนี่ไขหลัง เดี๋ยวนะต้องไขถ้าไม่ไขมันจะแตกนี่ครับตรงที่อาผมไขเนี่ยถ้าไม่ไขแล้วเรางัดเลยมันจะแตกอันนี้รู้สึกจะหลอดจะเป็น H16 อ่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาหลอดไฟ H11 ใส่อย่างที่ผมบอกนะ โอเคนะครับล้วงออกมาแล้ว เดี๋ยวผมเอาหลอดให้อาผมก่อน ที่ผมไม่ทำไม่ใช่หรอกเดี๋ยวผมเลอะเดี๋ยวผมเข้าไปทำในรถแล้วเดี๋ยวรถเขาเลอะ นี่ครับเห็นไหม H16 จริงๆด้วย H16 19 วัตต์อย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวเราจะเอา V30 ใส่นะครับ เดี๋ยวเอาแดงเสียบปลั๊กก่อน เดี๋ยวนะเปิดไฟให้เสียบปลั๊กลองเลย เสียบปลั๊กเลยว่ามันติดไม่ติด นี่นะครับเปิดไฟตัดหมอกต้องเปิดไฟหรี่ก่อนแล้วเราก็เปิดก้านในนะครับ อ่ะเสียบเลยติดไหม โอเคไฟติดแล้วเราปิดไฟให้เขาก่อน นะเดี๋ยวมันจะร้อน อ่ะแล้วก็บิดเข้าไป ขาไว้อย่างนี้ก่อนเอาขาไว้อย่างนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อน ไฟไม่ติดอ่ะ หรือไฟมันหล่น
ฝั่งนู้นติดป่ะ
ไม่ติดเหมือนกันเว้ย เปิดนะครับไฟตัดหมอกนะฟิวขาดนะครับ จะบอกว่าฟิวมันเล็กจัดเลย5 แอมป์ครับ ตัวนี้
5 แอมป์เหรอ
เนี่ยตัวนี้
ถ้า 50ก็พอมั้ง
ฟิวไฟตัดหมอก 15เชื่อดิ
มันผิดมาป่ะของมันอะไร
นี่5 แอมป์ไฟตัดหมอกหน้าเห็นป่ะ5 แอมป์
โอ้โหน้อยเกิน
ก็หลอดมันเล็กอ่ะหลอดเดิมมันแค่19 18 วัตต์17 วัตต์อ่ะมันใส่ไว้ตัด เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่หลอด LED นะเอาลองอีกที อ่ะติดแล้วนะเอาเสียบข้างนี้ เสียบอีกที เสียบราคาไว้ให้เขาดูก่อน เสียบปลั๊กให้ไฟมันติดแล้วจับตูดหลอดคาเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ นี่นะอันนี้ไฟหน้านะ ปึ๊บ เอายัง นี่
ถึงนู่นเลย มายืนตรงเนี้ยเห็นเขาสีดำๆไหม สว่างมาก
ข้างล่างสว่างกว่าข้างบนอีก ไปยืนนู้นน่ะแล้วมองสะท้อนลงไปครับมันจะเห็นชัดกว่า เนี่ยผมให้ดูในกระจกประมาณนี้นะเห็นไหมไฟตัดหมอกแม่งสว่างกว่าไฟบนอีก เห็นไหมครับ โอเคเนาะเราไปเริ่มงานข้างในกัน จุดที่เราจะต่อไฟอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลากไฟจากข้างนู้นนะครับจากข้างนู้นมาข้างนี้ โดยเราการต่อข้างนี้แล้วเราก็แทงไปข้างนู้นเดี๋ยวแล้วผมจะต่อสายไฟก่อนนี่สีเขียวนะ ต่อสายไฟเสร็จแล้วก็แทงไปข้างนู้นก่อนแล้วก็ลากมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต่อตรงนี้ ผมเอาหลอดไฟนะครับต่อสายเข้ามานะเดินมาทางนี้ละ แล้วก็รัด cable tie นะครับล้วงดูมันจะมีสายไฟอยู่ก็รัดตามสายไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นสายไฟไหม นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่างนะนี่ครับ เห็นยัง รัดไว้แล้วนะ รัดไว้แล้วหลบสายไฟนะครับอย่าให้เห็นนะ มันจะสวยตรงไม่เห็นเนี่ยแหละถ้ามันเห็นมันก็จะไม่สวยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อสายไฟข้างนู้นกันครับสายไฟออกมาจากนี่นะเดี๋ยวเราจะขึ้นมาต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะถอดนี้ออกนะ ดูนะ ผมจะดึงให้ดู นี่จับแถวๆนี้ ดึงออก เห็นไหมแล้วก็ดึงตรงนี้ด้วย ชึบหลุดแล้ว นี่หลุดแล้วแล้วก็ดึงข้างนู้นครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมหลุดออกมาแล้วนี่เขาใส่พับกระจกมาด้วย พับกระจกออโต้นะเราถอดปลั๊กอันนี้ออกก่อนเพื่อให้หงายนี้ได้นะแขนน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับข้างบนตัวหนึ่งแล้วคว่ำเขาลงนะปลั๊กอันนี้นะครับที่เราจะต่อสายนะ นี่ปลั๊กอันนี้ อันในนะครับ สายอันกลางเนี่ยขาวขาวน้ำเงินหรือขาวอะไรสักอย่างเนี่ยดูมองไม่ถนัด นะสายอันกลางเนี่ย ใส่ขั้วลบนะครับสายดำขาวนี่ใส่ขั้วบวกนะอันนี้ผมเช็คแล้วนี้มีไฟนะเดี๋ยวผมเอาไขควงเช็คไฟที่ไม่ดู นี่ อันนี้มีไฟ เห็นไหม ส่วนไออันกลางเนี่ย อันกลางเนี่ยชัวร์ ผมจำได้ว่ามันจะเป็นสีแดงสีแดงเขียวแดงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เนี่ยเท่ากับว่าเราต่อคู่นี้นะเดี๋ยวผมจัดการก่อนรีบก่อนเพราะว่าตอนนี้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ดูเมฆดูฟ้านี่โอ้โหสุดยอด ดู นะ เดี๋ยวเปียกเรารีบทำให้ลูกค้าก่อนครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมา test ตอนเสร็จให้ดูนะ เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม นี่นะถ้าผมปิดประตูนี่อ่ะผมปิดประตูนะกดปุ๊บ มันจะยังไม่ดับเพราะมันมีหน่วงนะครับอ่ะผมปล่อยนะผมจะ on กุญแจนะ กด2ที นะ on กุญแจรถแล้วรถติดแล้วอ่ะผมกดปิดประตูนะ กดปิดปุ๊บ เห็นนะแป๊บเดียวเราก็จะดับ เห็นไหมครับ อ่ะปล่อยครับปล่อยแล้วติดเลยกดปิดประตูแป๊บเดียวแล้วดับเพราะว่ารถมัน on อยู่ นะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ดับกุญแจก่อน ปิดประตูครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ดูเดี๋ยวผมจะได้เห็นชัดๆเห็นนะ เอานะดับกุญแจ นะ ปิดประตูครับ ล็อกรถนะ เห็นไหมล็อกรถแล้วไฟมันก็จะดับ ปลดล็อกครับ นะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะลองนะครับว่าพอดีพี่ก็จะติด timer เดี๋ยวเป็น push start เนี่ยมันติด timer ไม่ได้ผมสตาร์ทก่อนนะ พี่เขาบอกว่าอยากจะลงรถแล้วล็อกรถอ่ะได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะ ตอนนี้รถ สตาร์ทแล้วนะอ่ะผมปิดประตูนะ ล็อกกุญแจ ล็อกไม่ได้มันไม่ยอม มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถอดไส้กุญแจเนี่ยเอามาไขน่าจะได้อยู่ เรียบร้อยครับ อ่ะลืมเดี๋ยว test อันนี้ให้ดูด้วย ไฟตัดหมอก นี่ นะไฟตัดหมอก โอเค เสร็จแล้วครับพร้อมสายฝนเลยคันนี้ติด เปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอก ติดไฟส่องเท้าสีเขียว นะสีเขียว เรียบร้อยครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับวิ่งมาจากสมุทรปราการเลยมาพร้อมสายฝนเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับสวัสดีครับ